ฟ้าขาวดาวแก้งจ้าฟ้ายาง ฟ้ายางงามนะจ้า ตกบ่ายมาเพื่อนๆแดดออกแล้ว ยายทองมา ตรวจสอบมาเมืองบักทั่วภูจ้าบักทั่วภูยายทองก็เฮ็ดข้างมีระเบียบเรียบร้อยอย่างดีพอละจ้า เป็นแถวจัดระเบียบอย่างดีเนาะจ้ะเนาะ พอแต่ฝนตกฝนหึมมาบัดนี้เพื่อนเอ้ยมันพากันล่มเบิดแล้วจ้ากันล่มเบิดแล้วเฮาเหลียวไปเขียวๆเป็นป่าเขียวๆทั้งเบิดนี่จ้า นี่คือป่าบักทั่วภูของยายทองดอกย่างดกย่างหลายจ้า ได้ได้เก็บหลายรอบแล้วแต่ว่ายายทองกะ ขันหกหลายยายทองกะสีกำจัดมันถิ่มเนาะจ้ะเนาะ มึงดูจ้ะหมากกะหลายเด้เพื่อนหมากกะหลายบักทั่วภูอันนี้เป็นบักทั่ว ภูพันใบไผ่จ้ะนี่พันใบไผ่ หน่วยเขากรอบกรอบจ้ะ นี่ยำยำยางแสบเลยเด่นจ้ะ ยำใส่หมูสับก็แซ่บ ยำใส่หยังก็แซ่บยำใส่ขนมเส้นก็แซ่บจ้ะ หมากเขาเพื่อน นี่แหละยายทองถึงได้ว่าเกษตรกรมันบ่ได้สมหวัง เสมอไปจังยายทองนี่จ้ะอันนี้ถือว่าล่มเหลวนะจ้ะเนาะอันนี้ยายทองถือว่ายายทองอัน ล่มเหลวเดี๋ยวนี้จ้ะมึงดู บ่สมมันเมื่อยบ่สมเหี่ยวสมแห้งสมเฮาเฮ็ด ลำบากลำบนเพื่อนยายทองแบกไม้มาสั่นเนาะจ้ะทั้งเฮาทั้งหลัก เอามาอันเฮ็ดข้างหมกทั่วภู เขาก็เลยหนีบ่พ้นการล่มแม่จ้ะ เขาก็เลยล่มเพื่อนหมากกะหลายอยู่จ้ะถึงว่าเขาสิล่มลงมาเขาก็ มีหมากหลายอยู่แต่ว่ามันก็หายากเนาะจ้ะมันบ่คือเป็นข้างเนาะ มันก็หายาก หมากเขาก็หลายหลายเด้เพื่อนพูดอะ หมากกระดกกระหลายอยู่ หมู่บ้านนี่แม่ค้ามากะฝนตกนะจ๊ะเนาะ ว่าสิมาเก็บให้เพิ่นก็บ่ได้มายายทองนั่น ฝนตกหลายยายทองก็เป็นย่านเป็นเจ้าของเป็นหวัดจังซี่แม่จ้ะ หมากหลายดอกหลายเพื่อนๆหมากหลายพูนะ อันนี้คือชีวิตเกษตรกรมองนี้ล้มเหลวไปแล้วจ้ามันบ่ได้สมหวัง คือจังเฮาตั้งใจไว้เบิดซุอย่างดอกจ้าเกษตรกร